โอเคครับพี่น้อง หาห่มบ่ได้ ใส่หมวกกันน็อกเอา ลืมหมวกมาน้ำจังวะโอ้ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกแล้วครับมอดพาลุย มื้อนี้ก็สิมานี่ครับ เบ็ดครับผม ไปเจอคลิปหนึ่งแล้วใส่แมงเม่าตก เมื่อคืนพอดีมีแมงเม่าผมเลยจับแมงเม่า ได้บ่หลายดอกได้จักน้อยนึงนี่แหละเดี๋ยวผมสิมาลองเบิ่งว่า มันสิได้ผลคือยังในคลิปที่ผมเห็นบ่ เพิ่นใส่แมงเม่าตกเพิ่นได้ดีอยู่เด้ครับ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งครับ นะพี่น้องเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งมาดิ ขออนุญาตประกอบเบ็ดนะครับ เป็นจังไดมันจะคือเขาว่า มื้อนี้ก็ บรรยากาศก็ฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ จักผมสิอยู่ได้โดนปานใดเดี๋ยวฝนตกมานี่ก็ต้องฟ้าวกลับบ้านแล้วครับ บ่ฟ้าวบ่ได้เปียกครับ <laughs> มันสิเปียกเขาว่า นี่ครับก็ เป็นฝายน้ำล้นน้อยครับผม สิมาลองเบิ่งว่ามันสิคือบ่คือ แต่ว่าอากาศแบบนี้ก็ดีคือกันนะครับ มันก็บ่ฮ้อนแดดที่ว่าดี แต่มันสิบ่ดีย้อนถ้าว่าฝนตกมานี่ผมหาหม้องหลบบ่ได้เด้อบัดนี้ มาก็ สองคันครับบัดนี้ลองเบิ่ง ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ หาอยู่หากินแบบนี้มันก็สิมีได้แน่บ่ได้แน่ ตามภาษาครับ ลองก่อนสักตัว เมื่อนั้นเห็นเราได้ปลาหมอตะกับครับ ขอท่าของเขาเราอยู่เด้ เบิ่งผมสิได้ยังบ่ สิได้หรือบ่ได้ สิได้หรือสิฟ้าว มันต้องได้ไหม นี่ครับ นี่ละ เอาเบิ่งเอาบัดนี้ สิคือหรือบ่คือ โอ้ลมเย็นเลยพี่น้องมื้อนี้ จะฟ้าวตกมาเด้อ ลมแห้งโพด มันพัดนี่ไปเบิด มองเบ็ดจักหน่อยนะครับ เชียร์พี่น้องเขามาล้อรุ่นไปกัน มันสิคือบ่ ระวังล้อเบิ่งว่ามันสิได้บ่ได้ผมพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ มันเป็นคลองธรรมชาติครับผม แต่สิเป็นฝายน้ำล้นน้อย มันไปบ่ไกลเด้ลงแค่นี้เองครับนี่เบ็ด โอเคครับเดี๋ยวผมขอขยับเบ็ดใหม่ก่อน โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรากลับมาล้อรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับ จักสิเป็นจั่งใดคือบ่คือดู เห็นในคลิปอะนะเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นปลาเข้าดีเว้ยผมเลยลองเบิ่ง พอดีเมื่อคืนมีแมงเม่า กินน้ำมาครับ หิวน้ำหิวน้ำ โอ้ เข้าท่าอยู่ ท่านพี่น้องมัก คลิปแนวใดหรือสิเสนอแนะให้ผมเฮ็ดแบบใดก็ คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์ ก็คอมเมนต์ไปเลยเดี๋ยวผมก็ถ้ามีเวลาว่างผมก็สิเฮ็ดให้ครับ แต่ช่วงนี้ก็สิว่างหลายอยู่ดอกมันเฮ็ดหยังบ่ค่อยได้ ย้อนโรคร้ายนี่แหละครับโรคระบาดอยู่นำบ้านนำเมืองเฮานี่แหละ เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้เบ็ด คือบ่ ได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง ลองเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วมันคือได้คักแท้เลยว่าลองเบิ่ง ไว้นี่ก่อนครับบัดไปยังเก็บไปนำเทื่อเดียว เอาแล้วบัดนี้ แดดแล้วครับแดดแล้วปลาดึงแล้ว ปลาดึงคือลม โอ้ลมแหง <laughs> ลมดึงสายเบ็ดว่ามันปลาโอ้ย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆลุ้นไปนำกัน คือว่า แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันฮ้อนแล้วครับตอนนี้ ครับพี่น้องเดี๋ยว ผม หานี่ก่อน หาโฮมก่อนครับแป๊บนึง เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อครับผม โอเคครับพี่น้อง หาโฮมบ่ได้ ใส่หมวกกันน็อกเอา ลืมหมวกมาน้ำจังวะโอ้ เดี๋ยวจะใส่หมวกกันน็อกแล้วบัดเดี๋ยว เห็นเพิ่นเฮ็ดคือได้เหรอคือบ่มากินจักเที่ยคือบ่มีปลา มันคือยังฝนสิตกแต่ก็มีแดดมาหน่อยหนึ่ง ลมแฮงบ่ โอ้ ลมแฮงครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศครับ ตามท้องไร่ท้องนาเฮาครับ มองมาจั่งใดก็เขียวขจีเบิด ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเฮ็ดงานในเมืองในหยังเด้อครับ คันว่าโรคภัยมันหายไปแล้วก็กลับไปยามบ้านยามซองให้เด้อครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ลาวถ่าอยู่ อยู่ไสก็บ่มีความสุขส่ออยู่บ้านเฮาครับ โอเคครับพี่น้อง คือสิบ่ได้ผลดอกครับ ไอ้เนี่ย อันนี้ ก็ตอนนี้ผมฮ้อนแฮงแล้ว ผมบ่ไหวแล้ว คันผู้ใดมักคลิปแนวนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผมด้วยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ไป